สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม LAYOUT หรือโปรแกรมที่ใช้ในการวางผังวางหมุดนะคะ ของกล้อง TOTAL Station TOPCON GM-52 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ ในการเข้าใช้งานโปรแกรม LAYOUT หรือโปรแกรมที่ใช้ในการวางผังวางหมุดนะคะ อันดับแรกให้เราไปที่ปุ่มหมายเลข 7 เมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเลือกที่ F3 LAYOUT ค่ะ เมื่อแสดงหน้าจอนี้นะคะ เขาจะให้เราทำการสร้างไฟล์งานนะคะ หรือถ้าเรามีไฟล์งานอยู่แล้วนะคะ เราสามารถเลือกใช้งานได้ที่ list ที่ F2 ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะทำการสร้างไฟล์งานขึ้นมาใหม่นะคะ ให้เรากด Input ที่ F1 ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนจากตัวเลขเป็นตัวอักษรได้ที่ปุ่ม F1 นะคะ จากนั้นให้เราทำการตั้งชื่อไฟล์งานค่ะ เมื่อตั้งชื่อไฟล์งานเรียบร้อยแล้วให้เรากด Enter ที่ F4 ค่ะ ต่อมานะคะให้เราทำการป้อนค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ โดยกดที่ F1 occ.pt input นะคะ จากนั้นให้เรากดที่ F3 NEZ ค่ะ และทำการป้อนค่าพิกัดจุดตั้งกล้องค่ะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่ที่ 100.6 ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ส่วนค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่ที่ 100.6 ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด Z หากเราไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ins.ht ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ คือจากแกนกล้องถึงหัวหมุดนะคะ หรือว่าเราจะใส่ที่0ก็ได้นะคะ จากนั้นกด Enter ที่ F4 ค่ะ ต่อมานะคะให้เราทำการป้อนค่าพิกัดจุด backsight ค่ะ โดยกดเข้าไปที่ F2 ค่ะ จากนั้นกดที่ F3 NE/AZ ค่ะ ค่าพิกัด N จุด backsight นะคะ เราจะใส่ที่ 103.6 ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ส่วนค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่ที่ 100.6 ค่ะ จากนั้นกด Enter ที่ F4 ค่ะ จากนั้นให้เราทำการ Take Backsight นะคะ โดยการเล็งตัวกล้องไปที่เป้าปริซึมนะคะ และกด Yes ที่ F3 ค่ะ จากนั้นให้เราทำการวางผังวางหมุดได้เลยค่ะ โดยกดที่ F3 LAYOUT ค่ะ จากนั้นให้เรากดที่ F3 NEZ ค่ะ ให้เราป้อนค่าพิกัดจุดที่เราต้องการจะวางผังวางหมุดนะคะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่ที่ 103 ค่ะ ให้เรากด Input ที่ F1 ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่ที่ 100.6 ค่ะ จากนั้นให้เรากด Enter ค่ะ R.ht ตรงนี้เขาจะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ ซึ่งเราจะใส่ที่ 2 เมตรนะคะ จากนั้นกด Enter ที่ F4 ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะจากจุดตั้งกล้องไปยังจุดที่เราต้องการจะวางผังวางหมุดนะคะ จะอยู่ที่ 4 เมตรกับอีก 40 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการกด Angle ที่ F1 ค่ะ ให้เราดูที่ค่า DHR นะคะ เราจะทำให้ค่า DHR เป็น 0 องศา 00 ลิปดา 00 ฟรีลิปดานะคะ โดยการคลายล็อกตัวกล้องค่ะ และหมุนตัวกล้องนะคะ เมื่อค่า DHR เป็น 0 องศา 00 ลิปดา 00 ฟรีลิปดาแล้วนะคะ ให้เรากดที่ F1 Disc ค่ะ ให้เราดูที่ค่า DHD นะคะ ให้คนถือโพลนะคะ ขยับเข้ามาอีก1เซนติเมตรนะคะ จากนั้นให้เรากดที่โหมด F1 นะคะ ให้เรายิงจนกว่าค่า DHD จะเป็น 0 เมตรนะคะ และทำการวางผังวางหมุดที่จุดนั้นได้เลยค่ะ หากเราต้องการวางผังวางหมุดในจุดถัดไปนะคะ ให้เรากดที่ Next F4 ได้เลยค่ะ และทำวิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือวิธีการใช้งานโปรแกรม LAYOUT หรือโปรแกรมที่ใช้ในการวางผังวางหมุดเบื้องต้น ของกล้อง Total Station TOPCON GM-52 ค่ะสำหรับการใช้งานโปรแกรมอื่นจะมีในคลิปต่อไปนะคะสำหรับกล้อง Total Station TOPCON GM-52 ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 165,000 บาทพร้อมอุปกรณ์ครบชุดค่ะ สินค้ารับประกัน 1 ปี ฟรี calibrate 2 ครั้งภายใน 1 ปีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูตัวกล้อง สามารถเข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิต หน้าร้านของเราจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลอง 2 หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-102-6854 หรืออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติม add ไลน์ SIRSI99 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ